รู้สึกว่าเหมือนน้องเขาเหมือนเหมือนเขาน้องเขาตายไปเลยหรือไม่ก็ น้องเขาจะเลิกทำไม่ได้ แต่บางทีน้องเขาก็หายไปนานนะ แต่น้องก็บอกว่า ไม่มีเวลาว่างเพราะทำงาน ช่วงนี้ไม่มีเวลาว่างไอคลิปนี้เนี่ย ไอคลิปนี้ที่น้องบอกว่าไอช่วงนี้ไม่มีเวลาว่าง อืม ก็เชื่อได้แหละแต่มันก็หายไปนานเกินนะ สิบสามวัน เมื่อเทียบกับหนึ่ง หนึ่งปีก่อนนี่ ปีก่อนนั่นแหละ ก็ ก็ขอกล่าวสวัสดีครับในช่องคิปเปอร์เสครับ ตอนแรกคือกะจะไม่ลงคลิปเลยเพราะไม่มีไอเดียการทำ เอองั้นทำคลิปเรื่อง สร้างบ้านดีกว่า อยากเอาชีวิตรอดอ่ะ ง่ายดี อืม อืมแต่ไม่เจอคลิปแรกเลย แต่เห็นน้องเขาไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันไม่ได้หลาย เรียกว่าไงนะปีหนึ่งแต่ใน วัตถุชนของเราอ่ะได้ถามไปว่า คือ คนที่เลิกติดตามไปแล้วจะมีคลิปวิดีโอขึ้นไหม มีโอกาสไหม แต่ไม่ได้เราไป ผมไปดูโพลมาแล้ว มีโอกาสหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้แสดงว่าไอ้คลิปที่มีไอ้คลิปที่ไอ้คลิปก่อนหน้าเนี่ยไอ้คลิปสองคลิปก่อนหน้าเนี่ย คือต้องมีน้องต้องมีน้องมาดูแน่ไอ้คลิปนั้นนะแน่นอน ถ้าเป็นงานจริงโหโหข้าจะน่าอายแหละคือพูดไปต้องเยอะ เดี๋ยวมีคนใส่ว่าทำไมน่าอายหรอ ก็ที่ผมพูดไปอ่ะ คือแซะเรื่องแซะเรื่องยูทูบเบอร์คนอื่นแล้วก็พูดชมน้องด้วยไงที่เขาไม่ที่ติดตามไปแล้ว คือถ้าพูดชมตั้งแต่ตอนตอนที่น้องติดตามอ่ะแล้วเขาจะดีใจก็ได้แต่ตอนเนี้ยคือน้องเขาไม่ติดตามผมแล้วไงผมไปดูจากกระดิ่งมา ว่ามีใครติดตามผมไหมมีคนเดียว แต่ว่าคนที่มันที่ติดตามคนนั้นเนี้ยคือไม่ว่าติดตามเราทำไมคลิปนั้นที่คลิปเราก็ธรรมดานะเห็นไหมคลิปแบบเถื่อนด้วยเป็นไหมครับแบบเถื่อน อืม ไม่เจอผงแร่สักนิด แต่ไม่รู้ มีคนสงสัยว่า ทำไมไม่เล่นไหมครับใหม่ล่ะ หรือไม่หาอะไรมาเล่นล่ะ ก็ไอ้พูดถึงไอ้คนเมกอนในเนี่ยไอ้คลิปก่อนในเนี่ยเอ้ย เอ้ยเจอเหล็กแล้ว ไม่คิดว่าจะเจอเหล็กเนี่ยอือฮึ เอาเข้าหมดเลย ไม่ต้องดีกว่าวะเสียดายของ อืม โอเคเดี๋ยวนะแล้วทำอะไรเนี่ย pickaxe เหล็กไม่ดีเพียงหิน อืม เอาล่ะได้เวลาไปขุด สักที อืมก็เรื่องโทรศัพท์ผมนี่โทรศัพท์ผมเป็นไม่รู้เก่านะ แต่คนบอกว่าทำไมไม่ ซื้อเป็นของแท้ล่ะให้คนถามนี่ ไม่เข้าใจไอ้คนที่เล่นบ้างเลยเหรอ ห้ามเราซื้อไม่ครับได้คือจะซื้อไปตั้งนานแล้วล่ะแต่สำหรับเครื่องเก่าไม่พอ แถมที่สำคัญโอ้ยเหล็กเยอะด้วยนะ ที่สำคัญก็คือ ถ้าเราลงคลิปไม่เข้าของแท้ไปอะ แล้วมอดล่ะ คือไอ้คนที่เล่นไอ้คนที่ไม่เข้าส่วนใหญ่อะในตอนเนี้ย คือเขาส่วนใหญ่จะเล่นมอดมากกว่าเพราะถ้าเล่นมอดมันจะลุ้นระทึกมากกว่าถ้าเล่นแบบปกติอะ คือมันก็เหมือนพวกคนอื่นเขาแหละถ้าเกิดทำงั้น ก็สงสัยว่าทำไมไม่ลองหาแบบแบบนี้มาเล่นล่ะ ก็ไม่รู้สินะว่าไอ้คนที่ถามนี่เองคิดได้แค่นี้เหรอ อืม นี่น้อย ตื่นแล้ว อะไร ฉันได้เอลลงมาแล้วล่ะ นี่ นี่เดี๋ยวนะ แล้วได้เงินนี้มาจากไหนเหรอ เดี๋ยวนายทำงานได้เยอะขนาดนี้เนี่ย ก็ใช่ฉันทำงานได้เยอะแต่ แล้วนายทำอะไรอยู่เหรอเห็นนาย ทำเตาเผา ก็พอดีมันไม่มีมันไม่มีอะไรทำอ่ะ ฉันก็เลยหาอะไรทำเล่น แล้วนายเอาเงินนี้มาจากไหนเนี่ยแล้วกินมาตั้งกี่ก้อนเหรอ ก็หกสิบสี่ก้อนอ่ะ โอ้โหน่าเยอะมาแล้วนายได้จากใครเหรอ อืม มีคนบอกว่าฉันมานะ เดี๋ยวฉันจะเอาให้นะ เออไหนล่ะที่นายบอกว่าจะเอาให้ฉัน ก็มีคนหนึ่งบอกมาว่าเอางานนี้ให้นายเห็น เห็นมีคนถามนะเห็นบริษัทฉันว่า คือเห็น เห็นไอ้หัวหน้าฉันนี่แหละ เขาก็เลยถามว่ามีใครว่างอีกไหมมาทำงานนี้ งานนี้เหรอ งานนี้ง่ายไหม ก็ก็จะง่ายเลยแหละแค่ทำอันนิดหน่อย แล้วก็ให้เป็นงานอะไรเหรอ ดูก่อนก็จะรู้ ภารกิจโรงแรมเหรอ ช่วยภารกิจโรงแรม แล้ว นายว่างอยู่ใช่ไหมเห็นนายเรียกคุณงั้น อืมก็ว่างแหละแล้วใช่ไปตอนนี้เลยเหรอ อืมก็ใช่ โอ้โหภารกิจโรงแรมได้เงินเยอะเป็นเด็กกับนายไหม อืม ก็เยอะเลย ทำไมคิดนานจังวะโอเคไปตอนนี้เลยใช่ไหม อืมไปตอนนี้แล้วเขานั้นไม่ส่งเรือให้นะ เอ้านึกว่าเอาเรือมาให้อีก ถึงว่าล่ะทำไมไม่มีเสียงเรือเลย แล้วนายล่ะนายอยู่ที่ต่อไหม เดี๋ยวฉันจะไปทำธุระที่หนึ่งนะแต่นายอะ ไปทำงานนั่นนั่นได้เลย โอเคนายทำธุระแล้วนายจะกลับมาหรือไหม เห็นเห็นฉันกลับมาไหมเนี่ย เลยขอโทษขอโทษ ไปแซวงั้นใครก็โกรธบ้างแหละ อ้าวล่ะ ทำเรือเองด้วย มีเรือไหมทำเรือได้ไหม เรือนี้ อ่า ไม่ไหม มีที่ขุดอยู่ โอเค หนึ่งอัน อืม เรือแพ เออเดี๋ยวนะ แล้วห้องพักนี่ แล้วฉันพักที่ไหนเหรอ อืม ไม่รู้ดิ ตามตามกระดาษอยู่ในเป็นทีนะบุ๊บมีคนบอกมาแล้วกัน โอเค ไป เออดีนะ มีอะไรอีก เออไปตรงไหนเหรอ อืม เห็นไปตรงนู้นอะเมื่อกี้นะน่าจะไปตรงนู้นใช่ไหม เออ ก็ใช่แหละ เห็นนายมาตรงนั้นไง ไม่เห็นได้เสียงมาน่ะ รีบไปใช่ไหม โอเค รีบไป ไง ขอชมบรรยากาศหน่อยละกัน อืม เป็นผู้สร้าง ใครกันเนาะสร้างดูดีขนาดนี้ <laughs> ชมหน่อยแล้วกัน คือไม่เคยมาชมไอ้เสียงแบบพวกนี้หรอก เพราะเป็นแบบ ไม่ค่อยมีคนทำแบบนี้เท่าไหร่หรอก แต่ขอชมเพื่องานตัวเองหน่อยกัน ถึงว่าจะ รู้แหละว่าตัวเองไม่ทำไม่สวย แต่พยายามสุดๆแล้ว แล้วมาใครอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยนะ อืม ก็มาเปล่า เอ้า เอาไงเนี่ย โอเค ไปนู่น แล้วมีผู้สะพายไหมเนี่ย เห็นว่าตรงนู้น โอเค อืม ทำไมหาไม่เจอเลยวะ นี่ขนาดเรานั้นใช้พลังนะเนาะ ไม่ค่อยมี จิตวิญญาณของไอ้เจ้าหน้ากากนั้นเลย ไอ้เจ้าหมวกนักหมวกกันน็อก นักแข่งนั่น หาไงหาไม่เจอเลยแฮะ นี่ก็ใช้ใช้พลังแล้วนะ นี่มันที่สูงนะ แต่ถ้าเกิดที่สูงกว่านี้ เดี๋ยวก็มันจะ ห่างกันมากกว่านี้เกิน ฉันไม่รู้ว่าไอ้เจ้าหน้ากากนั่นหายไปไหน นี่หามาหนึ่งวันแล้วนะ เอาล่ะหายไปงี้ ปุ๊บ อืม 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 โอ้ย ไม่น่าเลย เดี๋ยวก็เจ็บอยู่นะ แต่ว่าทำทำไมเจ้าหน้ากากนั้นหายไปไหน ก็เอาเอาตามหาอยู่ นี่นะนี่นายได้ข้อมูลนั้นบ้างไหม อ๋อไม่ได้เลยครับแต่เหมือนพอมีข้อมูลอยู่นะ ข้อมูลว่าเหรอไอ้เครื่องนี้ ก็เครื่องนี้มันรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ตอนที่พวกเรามาเนี่ย ทำไมมันรู้สึกแบบมันเล่นง่ายจัง ก็มีมีมีคนมีคนคอยช่วยด้วย คอยช่วยเหรอ ใช่ครับและมีเหมือนมีโค้ดให้มันแบบง่ายๆแล้วเน้นแล้วได้ได้ดูยังว่ามีใครเล่นล่าสุด ก็ได้ดูแล้วนะครับก็เป็นเจ้าหน้ากากที่เป็นนกแขกนั่นแหละเขาเคยมาที่นี่ แต่พอพอนี้เสร็จปุ๊บเหมือนรู้สึกไอ้เครื่องนี้จะปิดปิดไปเลย กว่าจะกู้ได้ก็ลำบากอยู่ อืมข้อมูลแค่นี้ก็ดีแล้วล่ะ แล้วไปที่ไหนบ้างเหรอ ก็ไปที่ซ้ายครับ อืม ฝั่งซ้ายสินะขอบคุณมาก ฝั่งซ้ายเหรอ นับว่าน่าแปลกเลยที่พลังฉัน ไม่สามารถใช้ที่นี่ได้แฮะ ไม่ดิแค่พลังฉันก็ใช้ได้แหละแต่มีคนมาขัดขวาง ไม่มั้งหมอนั่นไม่น่ารู้หรอก เดี๋ยวนะเราก็ไม่รู้ทางเหมือนกัน อืม นี่สินะ มีถังน้ำก็ใช้หน่อยแล้วกัน อ่าละได้เวลา ผม แต่โน่นนี้แปลกๆแฮะเอ๊ะ นายทำอะไรอยู่เหรอ เอ๊ะ สวัสดีครับท่านอืม ไม่ต้องมาครับแล้วแล้วเจอคนหาแล้วเจอคนยัง ก็ยังหาไม่เจอเลยครับ อืมฉันก็หาไม่เจอเหมือนกัน แล้วในได้ข้อมูลอะไรบ้างไหม ก็ได้ข้อมูลบ้างครับแต่มือบอกสายแดงที่ผมสงสัย คุณรู้จักคีย์บอร์ดสีทองไหมครับ คีย์บอร์ดสีทองไม่รู้จักนะถามทำไมหรอ เออพอดีมันมีชื่อคุณน่ะในโค้ดด้วย หืมชื่อฉันเหรอใช่ แต่ชื่อฉันชชุนิชา แล้วชื่อนี้แต่โค้ดเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอ ใช่ครับโค้ดเป็นภาษาอังกฤษก็จริงแต่มีคนหนึ่งที่แบบเป็นชื่อคุณ เพราะอะไรเหรอคุณได้รู้แล้วบ้างไหม ฉันไม่รู้หรอกแน่นอนว่าฉันไม่รู้เรื่องคนนั้นด้วย อ๋อเหรอครับ แล้วอีกคนหนึ่งเหรอ อืม รู้สึกว่าเขาเราตามหาไอ้ไอ้คีย์บอร์ดอยู่นะแต่หาไงก็หาไม่เจอแต่ คีย์บอร์ดเนี่ยแถวเนี้ยไม่ค่อยมีอ่ะ แต่ แต่คีย์บอร์ดอ่ะก็หายากอยู่นะครับ อ๋อเหรอขอบคุณมากที่บอก แล้ว แล้วผู้ส่วนที่เหลือล่ะ ก็เหมือนคนที่แล้วเลยครับ โอเคไปทำงานต่อได้เลยครับ หาไม่สักทีเลยเดียว นี่พวกเราจะไปนรกกันเราต้องหายากขนาดนั้นเลย ติ้งตอง หืมใครโทรมา ไปดิ อืม อืม เฮลโล มีอะไร เออมี รู้สึกว่านายฝั่งนายจะลำบากนะใช่ใช่ไหม หืม ให้ฉัน ให้นายช่วย แล้วนายต้องการอะไรล่ะ ฉันไม่ต้องการอะไรมากหรอก แต่ฉันแค่อยากรู้เหมือนนายนั่นเท่านั้นแหละ มันมีอะไรให้ช่วยไหม อืม ถ้าถ้าอะไรให้ช่วย ก็เรื่องนี้ไง โอเคเดี๋ยวฉันจะส่งกระผมไม่ให้ ใครวะเดี๋ยวขอฉันช่วยแล้วฉันเติมเติมออนนี่นะ แล้วนายเป็นใครอ่ะ อืมไม่ต้องรู้หรอก เอา นี่เหรอทางนี้แต่ไม่มีทางเชื่อมต่อเลยนะในสะพาน บ้านใครวะโคตรหรูหราเลยและที่เปลืองอยู่นั้นมาก คือมันทั้งบ้านเลยไอ้คนสร้างนี้ต้องคิดไงวะคือแล้วมันหายากนะเว้ยแต่ไม่หายากที่กับเห็ดหรอก อืม อ่ะเอา เอิ่มบังซะงั้นเอาเถอะ ไอ้คนรวยแบบนี้ ก็ตัดหาทำเนาะอยากรู้ได้ชื่อบ้านบ้านใคร ชื่อบ้านยังไม่มี แต่ดีไซน์บ้านของคุณนะ อืมเดี๋ยวผมฉัน โอเคแต่นี้นะกัน นั่นเหรอ อืม ลงแล้วนะแล้วทำไมมีอะไร อะไรนอนอยู่เนี่ย อืม ชาวบ้านเหรอ สวัสดีครับอืมสวัสดีผู้เล่น แล้วนำมาทำที่อันที่นี่เหรอเหนื่อยจะมาพัก เออพอดีมีคนส่งอันนี้มานะ อ๋อใช่ที่นี่แหละ อันนี้โรงแรมใช่ไหมเนี่ย อ่านว่าอะไรนะ วิอะไรนะวิคุเหรอ อืมแล้วเจ้าของโรงแรมล่ะ อืมมาแล้วเหรอ เอ้ย นี่ต้อนรับครับ ที่นี่คือโรงแรมวิคุครับ คุณเป็นพนักงานใช่ไหม เออใช่ครับ โอเคครับใช่จริงด้วย แล้วงานตอนนี้ได้ใช่ไหม อืมได้เลยงานแรกของเธอก็คือ งานอะไรวะหรือว่าเป็นงานสำคัญ งานนี้ เดี๋ยวนะ ฆ่าสัตว์เหรอ ใช่พอดีว่าทีมไม่พอน่ะเห็นนายก็เลยเล่นงานแรกของนาย โอเคตั้งงานแรกตั้งตั้งตั้ง ตั้งแต่นั้นแล้วกันฆ่าสัตว์ เออเดี๋ยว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  เจอทิกตัน เออ เออ งานแรกเจอทิกตันเลยเหรอ ฆ่าสัตว์จะว่ามือถือไม่พอ ก็ได้ไม่พอก็เอามาเพิ่มก็ได้ เออ เอาละได้ไปละ เฮ้ย อ่ะนี่ผู้นิ่ม แล้วก็นี่คนแก่ เดี๋ยวขอเก็บไปก่อน อืม พอใจยัง อืม พอใจแล้วครับ แล้วงานแล้วงานต่อไปล่ะ ก็ให้นานะไปทำวัตถุดิบ ฮะวัตถุดิบที่ไหนเหรอ ตามมาก่อน อืม อืม เออ ว้าว นี่ภายนอกมันดูทุเรศเนี่ยภายในดูดีสมัดเลย เป็นไงครับ แล้วห้องครัวไหนเหรอ ก็ตรงนี้ไงไงครับนี่นี่นี่ตรงเนี้ย โอ้ โอเค อืม เออจะให้ผมทำไมเหรอ ก็ให้ช่วยทำอย่างนี้ไง เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวบอกนะว่า ใช่ คุณต้องทำเองด้วยโอโอเค ไม่มีฐานด้วย อ่า อย่างนี้ใช่ไหม ใช่ นี่ไงงานครูแค่นี้ เฮ้ย นี่ฉันจะมาทำงานโรงแรมนี่จะมาทำอะไรในนี้เนี่ย